สอนวิธีการในการดู breakout หลอก หรือว่าวิธีการดูว่าโมเมนตัมเนี่ยมันจะหลอกเรายังไงได้บ้างนะครับ เกริ่นก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาบทเรียนมาสอนบ้าง หลายๆคลิปที่ผมสอนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของโมเมนตัมใช่ไหมครับ หรือว่าในเรื่องของการ breakout ก็คือผมเอาโมเมนตัมเนี่ยมาเป็นความรู้ในการหาจุด breakout ใช่ไหมครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแบ่งปันจุดที่ผมโดนโมเมนตัมโดนการ breakout หรือว่าโดนแรงส่งของแท่งเทียนตรงนี้เนี่ยหลอก ตามสไตล์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปที่เทรดจริงเนี่ยมาให้ดูแล้วก็ชี้ให้ดูนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันโดนถ้าเกิดถ้าเกิดมันโดนหลอกนะครับ ผมจะชี้ให้ดูว่าตรงนี้มันโดนหลอกแบบไหน แต่ถ้าเกิดในออเดอร์ไหนที่เป็นการ breakout ตามโมเมนตัมปกติ ผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับว่าผมเข้าออเดอร์นี้เพราะอะไร เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราเติมเงินกันไปก่อนนะครับ คลิปนี้จะใช้ทุน ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็จะเทรดไปประมาณสัก ห้าหก ไม้นะครับ ห้าหก ไม้ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าตรงนี้ผมกำหนด take profit ไว้ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือฝากไป ยี่สิบ ผมจะถอนออกมา สี่สิบ ดอลลาร์นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้การบริหารเงินแบบฝาก ยี่สิบ แล้วเอากำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ อันนี้คือเพื่อเป็นการสอนเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดเราจะเทรดจริงจังแบบนี้เราต้องมีการบริหารเงินให้รอบคอบมากกว่านี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเทรดกันเลยนะครับ เดี๋ยวในออเดอร์นี้นะครับ ผมจะกด call นะครับ โอเค กด call เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลากเส้น trend line ให้ดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ วันวันพุธที่ สิบห้า นะครับอ่าถ้าเกิดได้ดูคลิปวันพุธที่ สิบห้า กันยาหกสี่เนี่ย ตรงนี้มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ pattern สามเหลี่ยมด้วยนะครับ หรือว่าเราสามารถดูตรงแรงส่งก็ได้ จะสังเกตนะครับ แรงส่งของแท่งเทียนตรงนี้แรงส่งขาขึ้นมีเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้มันเป็นจุดสังเกตให้เรารู้ได้นะครับว่าแสดงว่าตอนนี้เนี่ยแรงขาขึ้นมันมีมากกว่าแรงขาลง ก็คืออย่างที่ผมอธิบายไปในคลิปที่แล้วว่าถ้าเกิด pattern มันมีรูปแบบคล้ายๆกับสามเหลี่ยมแบบนี้เนี่ย ก็คือกราฟมันเหมือนพยายามเลือกทิศทางใช่ไหมครับว่ามันจะไปในทิศทางไหนดี จะไปแบบขาขึ้น หรือว่าจะกลับลงมาเพื่อหาทิศทางต่อ แต่คราวนี้เนี่ยผมกด call เข้าไปเพราะว่าผมคาดการณ์ว่าเฮ้ยดูจากแรงขาขึ้นของแท่งเทียนเนี่ย มันน่าจะมีแรงที่จะเด้งขึ้นไปมากกว่าแรงที่จะเด้งลงมากลับลงมาในเทรนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย call ขึ้นไปครับ อันนี้คือสังเกตเห็นไหมครับ มันจะเป็นรูปแบบคล้ายๆกับสามเหลี่ยมเลย แล้วก็จะมีแรงส่งขึ้นไป คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ฟังผมแล้วอาจจะงงเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในเรื่องของการดูจุด breakout ที่ผมอัปเดตล่าสุดเดือนกันยาปี หกสี่ นี้ให้ดูนะครับ ลองไปดูข้างล่าง description นะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ตรงนั้น ไปดูแล้วก็ไปศึกษาตรงนั้นแล้วจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ในออเดอร์แรกเนี่ยเราก็ win กันนะครับ ผมว่า win ไม่น่าจะลงมาแล้วแหละ ในออเดอร์แรกเนี่ยการ break out ยังเป็นในรูปแบบปกติที่เราเคยเรียนหรือเราเคยรู้มานะครับ ต่อไปเราไปเทรดออเดอร์ที่สองกันครับ ในออเดอร์ที่สองนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นที่สวยงามนะครับ ผมลากเส้น trend line ให้ดูนะครับผม อันนี้เป็นเทรนขาขึ้น แล้วมันมีจริงๆมันมีเส้น เอส อาร์ ด้วยนะครับ แต่ว่าออเดอร์นี้เนี่ยผมจะกด call ขึ้นไปนะครับ อ่ะ คุ้นๆไหมครับ pattern นี้ก็คล้ายๆกับ pattern สามเหลี่ยมอีกแล้วใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างไปนะครับ ก็คือกราฟเนี่ยมันได้เลือกทิศทางไปแล้ว มันเลือกที่จะ break out ขึ้นไปใช่ไหมครับ แต่มัน break out ไปแค่นิดเดียวนะครับ สังเกตตรงจุดข้างบนน่ะ มัน break out ไปแค่จนถึงจุดข้างบนเนี่ย แล้วมันก็เด้งกลับลงมา แต่คราวนี้เนี่ยการเด้งกลับลงมาของมันเนี่ย มันเด้งกลับลงมาแบบแบบแปลกๆ แบบมีนัยสำคัญอ่ะเดี๋ยวผมซูมกราฟ ก็คือสังเกตเห็นตัวไส้เทียนไหมครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครได้ดูในเรื่องของวิธีการดูแท่งเทียนของผมแล้วเนี่ย จะเห็นเลยนะครับว่าแท่งเทียนตรงนี้ถ้าเราดูแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าเอ้ยแบบนี้มันแปลว่า แรงขาขึ้นหรือว่าแรงซื้อเนี่ย มันมีมันมีแรงมากกว่าแรงขาลงไม่ใช่หรอใช่ไหมครับ เพราะว่าเนื้อเทียนเนี่ยอยู่ข้างบนแล้วไส้เทียนอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีรูปแบบลักษณะคล้ายๆของการ throwback นะครับ throwback ก็คือการที่กราฟเนี่ยเด้งในกรอบสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับ แล้วเด้งทะลุขึ้นไปนิดเดียวนะครับ แล้วเด้งกลับลงมาตรงจุดเดิม เส้นสีน้ำเงินหรือว่าเส้น เอส อาร์ ที่เป็นแนวขวางเนี่ยที่ผมลากไปเนี่ย ตัวนี้มันก็เปรียบเสมือนกับว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นแนวต้านที่ต้านกราฟเอาไว้ใช่ไหมครับ พอกราฟมันเด้งขึ้นไปละ แล้วมันเด้งกลับลงมา เส้นแนวต้านตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเส้นแนวรับ พอมันกลายเป็นเส้นแนวรับปุ๊บกราฟเด้งกลับลงมา มันก็เลยทำให้กราฟเนี่ย เด้งกลับขึ้นไปเหมือนเดิมครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ดูแค่เส้น เอส อาร์ หรือว่าไม่ได้ดูแค่เส้นแนวรับอย่างเดียวนะครับ เรามีจุดอื่นเช่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือไส้เทียน ตรงนี้ก็เลยเป็นจุด ประกอบการตัดสินใจที่ทำให้ผมกด call ไป การเทรดแบบ throwback เองหรือว่าการเทรดแบบ pullback เนี่ย ตรงนี้เป็นการมองการ break out ได้ค่อนข้างที่จะชัดเจน เพราะว่าองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างมันมันครบถ้วนนะครับ องค์ประกอบมันครบถ้วน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้ดีเลยนะถ้าให้ผมแนะนำอาจจะ อาจจะรอเป็นการ throwback หรือว่าเป็นการ pullback แบบนี้จะเป็นจุดสังเกตหรือว่าเป็นจุดตัดสินใจให้เรากด break out ได้ดีมากยิ่งขึ้น คราวนี้เนี่ยออเดอร์ที่สาม คุ้นๆไหมครับ ลักษณะคล้ายๆกับ M pattern แล้วคราวนี้เนี่ยผมลากเส้น trend line ไป เดี๋ยวผมจะกด put นะครับ เพราะว่าผมคาดการณ์ว่ากราฟเนี่ยมันน่าจะ break out ลงมานะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ากราฟมันจะ breakout หรือเปล่า รูปแบบลักษณะคล้ายๆ M pattern แต่ว่าถ้าเกิดเป็น M pattern จริงๆเนี่ยกราฟมันต้องลงมาตรงเส้น เอส อาร์ ข้างล่างก่อนใช่ไหมครับแต่อันนี้คือเอ่อผมก็คล้ายๆกับการแหกกฎนิดหน่อยนะครับ โดยการที่คาดการณ์ว่าเฮ้ยกราฟมันน่าจะ breakout ลงมานะ ถามว่าผมรู้ได้ไงว่ากราฟมันน่าจะ breakout ลงมา ผมก็ลองดูลักษณะของแท่งเทียนขาลงครับ คือกราฟมันเต็มแท่งเต็มแท่งไอการที่มันเต็มแท่งโดยที่มันมีไส้น้อยหรือว่าแทบจะไม่มีไส้เลยเนี่ย มันเป็นจุดที่บ่งบอกว่าแรงขาลงมันมีเยอะนะ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ลองสังเกตอีก สามสิบ วิเนี่ย กราฟมันเด้งกลับขึ้นไป คือเส้น trend line ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเส้น trend line ที่แข็งแรงนะครับ ที่ผมตีไปเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยถือเป็นสิ่งเตือนใจนะครับสำหรับคนที่อาจจะดูโมเมนตัม โมเมนตัมเนี่ย มันจะโดนหลอกได้ก็ตรงนี้แหละครับ ถ้าเกิดเราดูโมเมนตัมอย่างเดียว โดยที่เราไม่ได้ดูเหตุผลหรือไม่ได้ดูปัจจัยอื่นๆประกอบ อย่างในออเดอร์นี้เนี่ย มีเส้น trend line ลากไปอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เรา loss ไงครับ เพราะว่าพอกราฟมันลงมาโดนเส้น trend line ปุ๊บ มันก็เด้งกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องระวัง คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวออเดอร์สี่ผมจะเทรดตามตรงนี้ สังเกตเห็นว่าเมื่อกี้กราฟมันดูแบบรู้สึกเหมือนมีมีแรงขาขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะกด call เข้าไปครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเส้น trend line เส้นนี้เนี่ยน่าจะแข็งแรงละ เพราะว่ากราฟมันเด้งกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะกด call เดี๋ยวรอดูแรงขาขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อ่ะ กด call เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากราฟมันจะขึ้นไปตามเส้น trend line หรือเปล่า ดูจากทิศทางแล้วก็การเคลื่อนที่ของกราฟเนี่ย เหมือนว่าเราจะโดนโมเมนตัมขาขึ้นหลอกอีกแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าแรงขาขึ้นเนี่ยมันกำลังจะหมด คืออย่างนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยกราฟเวลามันเด้งลงมาโดนเส้น trend line แนวรับหรือว่าแนวต้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเส้น trend line เส้นนั้นมันมีความแข็งแรงจริงๆ กราฟมันก็ควรที่จะเด้งขึ้นไปแบบค่อนข้างที่จะแรงใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยกราฟมันเด้งขึ้นไปนะ แต่เด้งขึ้นไปแค่นิดเดียว แล้วมันเหมือนหมดแรงอะครับ พอมันหมดแรงปุ๊บ มันก็ค่อยๆแบบเด้งกลับลงมาเด้งกลับลงมา คราวนี้เนี่ย เราจะต้องดูนะครับว่าถ้าเกิดกราฟมันสามารถที่จะ break out เส้น trend line ตรงนี้ ที่เราลากไว้ได้เนี่ย ผมมองว่ากราฟมันน่าจะ กลับเทรนเป็นเทรนลงนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันอีกประมาณเกือบๆหนึ่งนาทีเนี่ยสามสิบ สี่สิบวิเนี่ย ดูว่าเราจะโดนหลอกก๊อกสองหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดออเดอร์นี้เราโดนหลอกอีกเนี่ย ก็ผมถือว่าเป็นบทเรียนที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ ในการที่เราเนี่ยพยายามที่จะวิเคราะห์ตลาดก่อนที่ตลาดมันจะแสดงจุด ที่สำคัญให้เราเห็น ตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นบทเรียนที่ค่อนข้างที่จะสำคัญพอสมควร เพราะการเทรดอะไรพวกนี้จริงๆนะ ผมมองว่าการที่เราพยายามไปวิเคราะห์ตลาดล่วงหน้า หรือว่าการที่เราพยายามไปบีบบังคับให้ตลาดมันเป็นไปตามเราเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองออเดอร์นี้ถือว่าเป็นสองออเดอร์ที่ เป็นสิ่งเตือนใจสิ่งเตือนสติให้เราได้เยอะมากๆเลยนะครับ ว่าเราใจเย็นๆนะครับ ดูทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาให้ดีก่อนที่จะโดนหลอก อันนี้เราแพ้ไปสองออเดอร์ติดแล้วนะครับ ถ้าเกิดออเดอร์ที่สามเนี่ยเราแพ้เราจะต้อง stop loss แล้วนะครับ เพราะว่าผมจะมีกฎเหล็กของผมอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเกิดแพ้สามไม้ติดเนี่ยก็ต้องหยุดนะครับ ถึงแม้ว่าจะจะไม่ได้ stop loss ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่ใจหวังไว้ แต่มันเป็นกฎที่เราตั้งไว้ไม่ว่าการเทรดจริงๆ การส่งซิก หรือแม้กระทั่งการสอนแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราแพ้สามไม้ติดเนี่ย เราก็ต้องหยุดให้ได้นะครับ เดี๋ยวไม้ที่สามเนี่ย ผมยังค้างคาใจกับ เอ ยู ดี ซี เอ ดี นะครับว่า เออมันมันหลอกเราได้สองก๊อกแล้ว คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะตั้งตั้งใจดูให้ดีๆเลยนะครับ โดยที่ผมวางแผนไว้นะครับว่าผมจะเข้าออเดอร์ด้วยการคล้ายๆแบบเป็นการ pull back ของกราฟนะครับอ่ะตอนนี้ผมกด put มาเรียบร้อยแล้ว สาเหตุนะครับที่ทำให้ผมค่อนข้างที่จะ มั่นใจนิดนึงนะครับว่ากราฟมันน่าจะกลับลงมาละ สังเกตตรงไส้เทียนขาลง การที่มัน มีรูปแบบลักษณะแบบนี้อันที่ผมชี้อยู่เนี่ย อันที่มันมีรูปแบบลักษณะแบบนี้มันแปลว่ากราฟเนี่ยน่าจะมีแรงในขาลงที่มากขึ้นครับ อ่ะเด้งกลับขึ้นไปแล้วดูนะครับว่าเราจะ stop loss หรือเปล่านะครับ เออจริงๆถ้าเกิดกดตรงจุดนี้นะครับ จุดที่กราฟไปถึงตรงเนี้ยจะเป็นการดีมากนะครับ เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายๆการ pull back เลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเทรดถ้าเกิดเราใจเย็นๆ ขนาดตัวผมเองเนี่ย ผมเทรดมา เจ็ดแปด ปีอ่ะผมยังใจร้อนยังโดนกราฟหลอกได้สองกราฟ ซึ่งกราฟนี้จะเป็นกราฟที่สามหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่เป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่าอะไรแล้วก็ตามเนี่ย ยังไงผมก็แนะนำให้ลองใจเย็นๆนะครับ ดูกราฟ ดูเทคนิคข้ออะไรให้มันรอบคอบนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปเทรดจริงๆ เพราะว่าในในตลาดจริงๆ ในการเทรด จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบการโดนกราฟหลอกนะครับ มันมีทั้งสภาวะจิตใจของเรา มีทั้งอาการหัวร้อน ผมก็มีนะครับ ผมเทรดมานานผมก็หัวร้อนเป็นปกติเลย ผมก็พยายามที่จะแก้ด้วยวิธีการหยุดที่สามไม้เนี่ยครับ การหยุดที่สามไม้มันเป็นเหมือนการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับ คือการเทรดผมมองว่ามันมันเป็นไฟนะ มันมันเร็วใช่ไหมครับ การเทรดมันเร็ว มันมีทั้งได้ทั้งเสียเป็นไฟอย่างเงี้ย แล้วพอเรากดเทรดไปก็เหมือนเราเติมเชื้อเพลิงให้ตัวเอง เติมน้ำมันเข้าไป พอเราเติมน้ำมันไปเรื่อยๆไฟมันก็ลุกพอร์ตใช่ไหมครับ ลุกพอร์ตไปแล้วมันก็ loss มันก็ loss ไฟมันก็ลุกไปเรื่อยๆลุกไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราไม่ตัดไฟตั้งแต่ตอนที่สามออเดอร์ที่ไฟมันลุกอ่ะ ไฟมันอาจจะลามไปทั้งพอร์ตเราทำให้เราขาดทุนแบบล้างพอร์ตแบบเจ๊งไปเลยก็ได้ ถึงแม้ว่าการเทรดของผมในวันนี้ผมจะตั้ง stop loss ไว้ที่ยี่สิบ เอ่อตั้ง stop loss ไว้ที่ยี่สิบดอลก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่ยังไงผมก็ยังอยากจะได้กำไรอยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้ง stop loss เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ การตั้ง take profit ผมมองว่าก็สำคัญ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะไม่รู้ว่าเราควรจะหยุดที่ตรงไหนนะครับอ่ะโม้มาเยอะเลยนะครับ ก็ออเดอร์นี้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะ win ด้วยการ pullback นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดให้แนะนำจริงๆเนี่ยไปกดตรงจุดที่กราฟมัน pullback จะปลอดภัยมากกว่ากดตรงจุดที่ผมกดตรงนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะครับ ที่เราได้รับจากการดูโมเมนตัมจากการดูการ breakout นะครับ ว่าควรจะรอให้มันแบบ ให้มันเป๊ะๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงมือในการเทรด เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้เนี่ยเกือบจะ stop loss แล้วนะครับ อ่าไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นเป็นปกติของการเทรดนะครับ การ win การ loss เนี่ย แต่อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับในการเทรด ต่อไปในออเดอร์ที่ หก นะครับ ออเดอร์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกด put นะครับ ขอบวกเวลาไปสัก สอง นาทีกว่าๆก็คือ สาม นาทีใน IQ นะครับ แล้วผมจะกด put คืออย่างนี้นะครับ ออเดอร์นี้เนี่ยมันจะมีรูปแบบลักษณะคล้ายๆกับคลิปเมื่อวันที่ สิบห้า กันยาที่รวบรวมการ breakout นะครับ ก็คือเป็นการทดสอบ ที เอส อาร์ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันก็คือการที่กราฟเนี่ยมันเด้งลงมาโดน trend line ใช่ไหมครับ พอมันเด้งลงมาโดน trend line แล้วเนี่ย มันรีบเด้งกลับขึ้นไป พอมันรีบเด้งกลับขึ้นไปปุ๊บ มันเด้งกลับขึ้นไปแค่จุดแค่นิดเดียวครับ กลับขึ้นไปแค่นิดเดียวแล้วก็เด้งกลับลงมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะถือว่าแสดงว่าเส้น trend line ที่เราตีตรงเนี้ยมันก็เป็น trend line ที่แข็งแรงเหมือนกันนะ แต่โมเมนตัมขาลงหรือว่าแรงของแท่งเทียนขาลงมันมีมากกว่าไงครับ คือถ้าเกิดให้นึกก็คือเหมือนการที่เราอาจจะแบบเตะบอลอย่างเงี้ย บอลมันตกลงมาที่พื้นใช่ไหมครับ ที่พื้นกระดาษอย่างเงี้ยสมมติตกลงมาที่พื้นปุ๊บ มันเด้งกลับขึ้นไป แล้วมันมีแรงลงตบลงมาอีกรอบหนึ่งทำให้ลูกบอลตัวเนี้ยมันเด้งลงไปทะลุกระดาษได้อ่าถ้าเกิดเรามองง่ายๆก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครต้องการที่จะเรียนแบบละเอียดมากยิ่งขึ้นเนี่ย ผมก็แนะนำให้ไปดูในคลิปนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง เพราะว่า สอง คลิปนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีลักษณะคล้ายๆกัน ก็คือคลิปนั้นเนี่ยผมจะสอนทั้งทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะครับ แล้วคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาบทเรียนมาให้ดูว่า การที่เราดูได้แบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดโมเมนตัมขาลงมันมีความแข็งแรง มีความแรงมากๆเนี่ยกราฟมันจะ breakout เสมอไป มันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเป็นหยินเป็นหยางเนาะ มันก็มีทั้งข้อดีนะครับในการดูโมเมนตัมแล้วมันก็มีข้อเสียด้วยตรงที่ว่าเราอาจจะโดนโมเมนตัมหลอกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณดู สอง คลิปนี้เนี่ยการเทรดของคุณมันจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คุณจะสามารถที่จะรู้วิธีการว่าตรงไหนกราฟมันจะ breakout แล้วก็จะเอาบทเรียนที่ผมให้ในคลิปนี้เนี่ยไปดูว่าเอ้ยเรามีโอกาสจะโดนหลอกหรือเปล่านะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันจะทำให้ให้คุณแบบเทรดได้ดีขึ้นมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะมีความใจเย็นลงไปบ้างนะครับ เพราะว่าเห็นจากการที่ผมโดนหลอกสองไม้เมื่อกี้นะครับ ก็คือโดนหลอกในออเดอร์เดียวกันเลยนะครับ สุดท้ายกราฟมันก็ลงมาแบบสวยงามนะครับเป็นการ breakout ที่ค่อนข้างสวยงามพอสมควรนะครับเพราะมันทะลุทั้งทั้งเส้น trend line นะครับแล้วก็ทะลุทั้งแนวรับด้วยนะครับ อันนี้เรายังอยู่ที่กราฟเดิมนะครับผมกด put ไปนะครับด้วยด้วยความที่เห็นว่ากราฟเนี่ยมันมีโมเมนตัมขาลงที่เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะกด put ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่ามัน breakout เส้นแนวรับไปด้วยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วก็สังเกตจากตัวแท่งเทียนนะครับไส้เทียนมันมีนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าแรงขาลงเนี่ยมันยังพอที่จะไปได้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวนะเราทิ้งไว้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะ win หรือจะ loss นะ ต่อไปนะครับ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ นะครับผม ว่าจะกด call ขึ้นไปนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดดูดีๆมันก็มีลักษณะคล้ายๆกับตัว W เหมือนกันนะครับแล้วก็ ตอนนี้กราฟมันกำลังอยู่ตรงเส้น trend line แล้วมันเด้งไปชน trend line แล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมครับเห็นสีแดงใช่ไหมครับเด้งลงไปชนครั้งหนึ่งปุ๊บแล้วเด้งกลับลงมาพอเด้งกลับลงมาปุ๊บก็มาเจอแท่งเนี่ยครับแท่งที่เรากำลังดูอยู่ก็คือเด้งลงมาแค่นิดเดียวแล้วก็พยายามที่จะเด้งกลับขึ้นไป ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมองเป็นได้ทั้ง W pattern ก็ได้นะครับแต่ก็อาจจะยังไม่ใช่ W pattern ที่ perfect นะครับหรือว่าจะมองเป็นการที่กราฟเนี่ยมันขึ้นมาทดสอบเส้น trend line แล้วทดสอบไม่ผ่านแล้วเด้งกลับลงไปพอเด้งกลับลงไปปุ๊บมีแรงที่มันดันกราฟขึ้นมาแบบรุนแรงแบบนี้นะครับก็เลยมองว่ากราฟเนี่ยน่าจะมีโอกาสในการ break out นะครับ เนี่ยครับเราสังเกตเห็นตรงแท่งเทียนที่ผมชี้ตรงนี้เราก็เห็นชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าแรงขาขึ้นมันมีเยอะจริงๆนะครับทั้งทั้งเทรนขาขึ้นตรงนี้จากที่มันไปขึ้นมาจากเส้น เอส อาร์ หรือว่าเส้นแนวรับตรงนี้มันก็เป็นแท่งสีเขียวหมดเลยใช่ไหมครับมีสีแดงอันเดียวก็คือแท่งที่มันไปทดสอบกับเส้น trend line เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ผม ค่อนข้างที่จะมั่นใจอีกอย่างหนึ่งนะครับว่ากราฟมันจะ break out อ่าลืมดู อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เมื่อกี้ที่เราเทรดกันไป loss นะครับอ่าสรุปอันนี้ก็คือ loss โดนกราฟมันเด้งกลับขึ้นมาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าการที่เราจะไปกด put ตามเทรนเนี่ยอย่างนี้ละกันเมื่อกี้เท่าๆที่ผมดูนะถ้าเกิดเรา ไม่ได้บวกเวลาครับเราอาจจะมีโอกาส win มากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเทรด breakout แบบที่กราฟมันดูแล้วมันมีโมเมนตัมมีแรงมีแรงขาลงที่แรงเนี่ยอาจจะเอา เอส เอ็ม เอ ห้า มาช่วย ในการที่จะหาจังหวะในการกด put เอส เอ็ม เอ ห้า ดูยังไงในช่องของ Number nine Option มีเยอะแยะเลยนะครับโค้ชนัทจะสอนในเรื่องของการใช้ เอส เอ็ม เอ ห้า ลองไปดูตรงนั้นได้นะครับถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบการรอคอยการดูอะไรแบบนี้มากมายเนี่ย เอส เอ็ม เอ ห้า ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ช่วยนักเทรดช่วยเทรดเดอร์ได้เยอะมากๆเลยนะครับเพราะมันคือเส้นค่าเฉลี่ยของห้าแท่ง นะครับผมอ่ะในออเดอร์ที่เจ็ดออเดอร์นี้ก็ win ไปนะครับด้วยความแรงของแท่งเทียนขาขึ้น กลับมาที่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับผมกด call ขึ้นไปนะครับเพราะว่ากราฟเนี่ยเด้งขึ้นมาแบบรุนแรงมากๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะเด้งขึ้นมาทะลุเส้น เอส อาร์ ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ผม ไม่ได้กดในทันทีนะครับผมรอให้กราฟมัน เด้งเด้งขึ้นไปแล้วก็เด้งกลับลงมานิดนึงก็คือเป็นการย่อตัวนิดนึงนะครับแล้วค่อยกด call ขึ้นไป แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะนะครับใช้ สามจุดเก้า ดอลเพราะว่า ผมผมก็เป็นห่วงนะครับว่ากราฟ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยมันจะหลอกเราเหมือนที่เรากด put เมื่อกี้หรือเปล่า ในออเดอร์นี้นะครับผมเจอจุดเข้าอีกแบบนึงนะครับที่มันดีกว่าจุดที่ผมกดเมื่อกี้ก็คือตรงจุดนี้นะครับที่ผมชี้ให้ดูเนี่ย มันเป็นการที่กราฟเนี่ยมันเด้ง เด้งกลับลงมาตอนแรกมันเด้งลงมาใช่ไหมครับแล้วเด้งกลับขึ้นไปโดนตรงเส้นสีขาวตรงนี้นะครับแล้วก็เด้งกลับลงมาชนกับเส้นแนวรับตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดที่ผมชี้ให้ดูตรงนี้ที่เป็นจุดตรงแนวรับตรงเนี้ยถือว่าเป็นจุดที่ดีมากกว่าจุดที่ผมกดเมื่อกี้อีกเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีก หนึ่งสิ่งหรือว่าหนึ่งปัจจัยนะครับที่สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับในเรื่องของ การดูกราฟให้ดีๆนะครับแต่ผมมองว่าบางครั้งการเทรดจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ากราฟมันจะกลับมาโดนตรงนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับว่าจะเลือกกดตรงจุดไหนแต่อย่างที่บอกนะครับในออเดอร์นี้มันเป็นเหมือนบทเรียนที่ผมเอามาถอดให้ดูจากการที่ใช้โมเมนตัมหรือว่าใช้ในเรื่องของการ breakout เพราะฉะนั้นก็สามารถนำไปปรับใช้ในการเทรดของตัวเองได้เลยนะครับออเดอร์นี้เป็นออเดอร์สุดท้ายแล้วกันนะครับเพราะว่ากราฟสวยมาก อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อีกแล้วนะครับก็ผมกด call ขึ้นโอ้โหถือว่าโชคดีมากนะครับที่กด call แล้วกราฟมันเด้งลงมาเพราะว่าถ้าเกิดได้จุดข้างบนก็ ก็อาจจะ ถือว่าอาจจะเป็นจุดด้อยนะครับถ้าเกิดเราได้จุดข้างบนเนาะนี่ก็เป็นความโชคดีนะครับที่กราฟ delay ตรงจุดนี้เนี่ยสาเหตุที่ผมกด call นะครับก็มันจะมีรูปแบบลักษณะคล้ายๆกับการที่กราฟมันเด้งขึ้นไปทดสอบกับเส้น เอส อาร์ เส้น เอส อาร์ ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นแนวต้านอยู่ใช่ไหมครับเด้งขึ้นไปปุ๊บเด้งกลับลงมาแล้วเด้งกลับลงมาแค่นิดเดียวกราฟมันก็ เด้งกลับขึ้นไปอีกรอบนึงก็มันตรงกับในเรื่องของการทดสอบ ที เอส อาร์ ในคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้สอนไป ก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับผม ก็ในออเดอร์นี้ผมใช้เป็นออเดอร์จบของคลิปนี้แล้วกันนะครับใครมีข้อสงสัยหรือว่างงตรงไหนเนี่ยสามารถสอบถามได้ใต้โพสต์ข้างล่างเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทยอยตอบหรือว่าถ้าเกิดไม่สามารถพิมพ์ตอบได้เนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปในการตอบหรือว่าสอนให้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบการเทรดชอบการสอนแนวๆนี้เนี่ยสามารถติดตามได้ในช่องของ Number ไนน์ Option ของเราเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอยากจะจริงจังกับการเทรดอยากจะ อัพความรู้ให้มากขึ้นกว่านี้เนี่ยสามารถเข้าไปติดตามได้ในเพจ Number nine Option นะครับ ในเพจผมจะมี trick เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ไม่มีใน YouTube นี้เนี่ยบางทีก็จะโพสต์เข้าไปในเพจเพราะมันเป็นคลิปสั้นๆหรือว่าเทคนิคสั้นๆนะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของจิตวิทยาการเทรดต่างๆเนี่ยเข้าไปดูในเพจ No เก้า Stock Experience นะครับตรงนี้ผมจะมีความรู้ในส่วนของจิตวิทยาการเทรดเอ่ยหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการบริหารเงินบ้างเป็นบางครั้งถ้าเกิดคุณจริงจังสามารถเข้าไปติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ในสัปดาห์หน้าเนี่ยโค้ชนัทจะมาสอนอะไรติดตามชมได้เลยครับขอบคุณครับ